ใส่เรือ นี่นะครับ ไถมีรถเกี่ยวรถเกี่ยวเดิมๆนะแล้วก็มีรถเขี่ยพีชตัวละครลงรถแล้วก็แมคโครแล้วก็มี ไอ้นี้นะครับรถเทรลเลอร์นะ ไปนะเราเราย้ายรถกันเลยนะ ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับคลิปนี้มันอาจจะสั้นหน่อยนะถามว่าทำไมสั้นนะครับก็พอดีว่าไอ้นี้แหละครับผมกลัวไอ้กล้องไอ้แอปกล้อง มันจะหลุดนะเพราะว่า ไอ้นี้นะบางครั้งมันชอบหลุดแม้กระทั่งสเปคต่ำอ่ะเชื่อไหม